ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Grage ศูนย์รวมข้อมูลเกี่ยวกับยานพาหนะล้ำสมัย เทคโนโลยีล้ำอนาคต และนวัตกรรมทางการทหารจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับ Kronshtadt Orion Fighter Drone ปี 2025 โดยจะพูดถึงสเปคคุณสมบัติและเหตุผลที่ทำให้มันโดดเด่นในสนามรบสมัยใหม่ Kronshtadt Orion เป็นคำตอบของรัสเซียต่อความต้องการระบบโดรนรบไร้คนขับที่มีระยะเวลาบินนานและสามารถทำภารกิจได้หลากหลาย ทั้งด้านข่าวกรองการสอดแนมและการโจมตีเป้าหมายแบบแม่นยำในปี 2025 Orion ได้พัฒนาจนเป็นอาวุธที่มีความยืดหยุ่นและผ่านการใช้งานจริงในสนามรบที่ซับซ้อน Orion จัดอยู่ในประเภท MALE UAV หรือ Medium Altitude Long Endurance ซึ่งเป็นโดรนที่สามารถบินได้สูงปานกลางและอยู่นานต่อเนื่องหลายชั่วโมง ตัวเครื่องมีความยาวประมาณ 8 เมตร และมีความกว้างปีกถึง 16 เมตร ดีไซน์แอโรไดนามิกเรียวยาวเพื่อเพิ่มความเสถียรและประหยัดเชื้อเพลิง น้ำหนักวิ่งขึ้นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1,000 กิโลกรัม สามารถบรรทุกอาวุธหรืออุปกรณ์ตรวจจับได้ระหว่าง 200-250 กิโลกรัม ซึ่งทำให้สามารถปรับภารกิจได้หลากหลายตามความต้องการ ด้านสมรรถนะ Orion ปี 2025 ใช้เครื่องยนต์แบบลูกสูบพร้อมใบพัดด้านหลัง สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ราว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยความเร็วเดินทางอยู่ระหว่าง 120-150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อประหยัดเชื้อเพลิงและรักษาความเสถียร สามารถบินได้สูงถึง 7,500 เมตร ซึ่งสูงกว่าระดับการยิงของอาวุธต่อสู้อากาศระยะสั้นส่วนใหญ่ และยังสามารถให้ภาพพื้นที่ด้านล่างได้อย่างชัดเจน จุดเด่นอีกอย่างคือความทนทานสามารถบินต่อเนื่องได้มากกว่า 24 ชั่วโมง และในบางภารกิจสามารถบินได้ถึง 30 ชั่วโมง ระบบตรวจจับของ Orion เป็นหัวใจสำคัญในการปฏิบัติภารกิจ มาพร้อมกล้องตรวจจับแสงและอินฟราเรดขั้นสูง เรดาร์แบบรูรับแสงสังเคราะห์และระบบสื่อสารที่สามารถติดตาม ระบุและโจมตีเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ในปี 2025 ได้รับการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบเล็งยิงเพื่อเพิ่มความแม่นยำ แม้ในสภาพอากาศเลวร้ายอีกทั้งยังรองรับการเชื่อมต่อผ่านดาวเทียมเพื่อการควบคุมเกินกว่าระยะสายตา ทำให้ขยายพื้นที่ปฏิบัติการได้ไกลกว่าขีดจำกัดปกติที่ 250 กิโลเมตร ด้านอาวุธ Orion สามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีเช่น KAB 20 และ KAB 50 ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นขนาดเบารวมถึงจรวดไม่ไกลในบางภารกิจซึ่งทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ทั้งยานเกราะตำแหน่งป้องกันและทรัพยากรสำคัญของฝ่ายศัตรูในสนามรบจริงมีการนำไปใช้ในซีเรียและยูเครน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถทางด้านการข่าวกรองและการโจมตีโดยตรง แม้ว่า Orion จะไม่ใช่โดรนรบที่ออกแบบมาสำหรับการต่อสู้อากาศสู่อากาศแบบดั้งเดิม แต่คำว่า fighter drone มาจากความสามารถในการติดอาวุธและบทบาทเชิงรุกในสนามรบ มันจึงเป็นตัวเชื่อมระหว่างโดรนลาดตระเวนทั่วไปและโดรนโจมตีหนักแบบ UCAV ให้ผู้บังคับบัญชามีเครื่องมือที่ยืดหยุ่นในสงครามยุคใหม่ Kronshtadt Orion ยังคงรักษาตำแหน่งคู่แข่งของระบบจากต่างประเทศอย่าง Bayraktar TB2 และ MQ-1 Predator โดยเน้นความคุ้มค่าความทนทานและการบำรุงรักษาที่ง่ายเหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการเสริมขีดความสามารถด้านโดรนโดยไม่ต้องลงทุนสูงในระบบที่แพงที่สุด นี่คือบทวิเคราะห์เชิงลึกของ Kronshtadt Orion Fighter Drone ปี 2025 ครอบคลุมทั้งสเปคคุณสมบัติและการใช้งานจริง หากคุณชื่นชอบการเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหารและอยากรับชมรีวิวเครื่องบินรบ โดรนและอุปกรณ์ล้ำสมัยอื่นๆ อย่าลืมกดติดตาม MAS Auto Grage และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆ